สวัสดีครับ มื้อนี้สิมาแนะนำวิธีชำกิ่งใบมะกรูดใส่ขวดน้ำเด้อครับ เฮาก็ไปเตรียมอุปกรณ์เลยครับ มีสำลี มีกิ่งใบมะกรูดครับ แล้วก็มีขวดน้ำใส่น้ำครับ ใส่บ่เต็มนะครับน้ำ ใส่ประมาณเหลือคืบหนึ่งจากขวดนะครับ แล้วเฮาก็ไปเด็ดใบเลยครับ เด็ดให้มันเหลือประมาณสี่ห้าใบนะครับ อุปกรณ์ก็สิมีคีม มีมีดครับผม ไผมีกรรไกรตัดกิ่งก็ใช้กรรไกรตัดกิ่งได้ครับ ของผมมีคีมครับ ผมก็สิใช้เป็นคีมครับผม พอนั้นเฮาก็เด็ดใบบนออกครับ เพื่อสิดูดสารอาหาร เด็ดใบบนออกแล้ว เฮาก็มาปาดเฉียงครับ แล้วก็นำกิ่งไปพันใส่สำลี แล้วก็เสียบลงในขวดน้ำครับ อย่าให้มันเลื่อนได้เด้อครับ เฮ็ดแบบนี้คือกันทั้งสามขวดเลยเด้อครับ การออกรากก็สิประมาณ 45 มื้อถึง 60 มื้อครับผม เดี๋ยว EP ต่อไปสิมาถ่ายให้เบิ่งอีกครับ การชำใส่ขวดนี่ก็ได้ผลดีครับ รากเกิดดีครับผม คันพี่น้องท่านใดอยากไปเฮ็ดตามก็ลองไปเฮ็ดเบิ่งเด้อครับ วิธีนี้ได้ผลดีครับ รากเกิดดี โอกาสเกิดรากสูงครับผม วันนี้เฮาก็ยัดลงแน่นๆ เลยครับผม ยัดอย่าให้มันเลื่อนได้ครับ พอเฮาเฮ็ดเสร็จแล้วเฮาก็เอาไว้ในที่ร่มครับ คลิปนี้ก็มีเพียงส่ำนี้ครับผม ถ้ามักคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดซับสไครบ์ให้แหน่เด้อครับเด้อ เพื่อสิเป็นแนวทางเฮ็ดคลิปต่อไปครับ EP ต่อไปเดี๋ยวสิมานำเสนอตอนเกิดรากครับ สวัสดีครับ